นี่นะครับผมคือ สารละลาย Heifer Plus นะครับผมเป็นสารละลาย แยกเพศนะครับผมใช้สำหรับในการผสมเทียม โคกระบือนะครับผมอันนี้ขนาด 0.5 นะครับผมก่อนที่เราจะใช้สารละลาย Heifer Plus นะครับผมเราต้องนำไปแช่น้ำอุ่นนะครับอุณหภูมิ 37 องศานะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะวัดดูนะครับว่า อุณหภูมิ 37 ไหมครับ 37.5 นะครับผม 37.5 นะครับหลังจากนั้นนะครับผมเรานำน้ำยา Heifer Plus นะครับผมออกจากช่องแข็งนะครับนี่เขาจะมีลักษณะขนาดนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราแช่ไว้ใน แก้วของเรา3 นาทีนะครับผมแล้วก็จับเวลานะครับ นี่เราก็เริ่มจับเวลาเลยนะครับผมหลังจาก3 นาทีเสร็จนะครับเราก็ค่อยเตรียมน้ำเชื้อนะครับผมมาทำการผสมใส่สารละลาย Heifer Plus นะครับผม นี่เราจับเวลาไปเลยนะครับ น้ำเชื้อที่เราจะใช้ผสมวันนี้นะครับผมเป็นน้ำเชื้อโคอเมริกัน บรามันนะครับผม เดี๋ยวเราเอาถังมาใกล้ๆนะครับนี่คือถังน้ำเชื้อของเรา นี่ครับ เอาไว้ใกล้ๆนะครับผมเวลาเราหยิบใส่จะได้สะดวก ในการทำงานนะครับผม เดี๋ยวเรารอ สารละลาย Heifer Plus นะครับครบ3 นาทีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถ ซื้อมาลองกันได้นะครับผมอันนี้ผมลองแล้ว นะครับผมได้ผล ประมาณ 70% นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นตัวเมีย นี่3 นาที โอเค3 นาทีนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราจะหยิบ นี่ ขึ้นมา จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม หลังจากเราแช่เสร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เราจะนำเข็มนะครับมาเจาะตรงรูนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เสียบน้ำเชื้อเข้าไปได้นะครับนี่เราจะเจาะตรงรูนี้ โอเค หลังจากนั้นนะครับผมเราจะเตรียมน้ำเชื้อ ที่เราจะใช้งานนะครับ เราจะแช่น้ำเชื้อนะครับผมประมาณ 50 วินาทีนะครับผมนี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะจับเวลา นะครับ เราก็แช่น้ำเชื้อลงไป ในอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับผมละลายน้ำเชื้อ เริ่มนะครับผม นี่นะครับเป็นสารละลาย Heifer Plus นะครับผมสาร ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้โคได้ลูกตัวเมียนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับผม โอเค นี่นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมครับน้ำเชื้อ หลังจากนั้นนะครับผมเรามาตัดเป็น น้ำเชื้อจะเป็นหัวทู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะตัดเฉียง เพื่อเพิ่มความคมนะครับผม ปึ๊บ โอเคอย่างนี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราจะนำน้ำเชื้อนะครับเสียบเข้าไป อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคอย่างนี้นะครับแล้ววิธีการสะบัดดูวิธีการสะบัดดีนะครับเราจะจับ น้ำเชื้อด้วย2นิ้วนี้นะฮะ นิ้วโป้จับไว้ตรงนี้นะครับ ล็อกนี้ นิ้วก้อยกับนิ้วนางล็อกน้ำเชื้อส่วนนิ้วชี้นิ้วโป้ล็อกขวดนะครับแล้วเราก็สะบัด สะบัด นะครับผมสะบัดสะบัด นะครับนี่น้ำเชื้อเริ่มลงไปแล้วเห็นไหม สะบัดสะบัดสะบัดไม่ต้องสะบัดแรงนะครับ สะบัดเบาๆนะครับผมแล้วเราก็สะบัด สะบัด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  เห็นไหมครับ น้ำเชื้อนะครับผมลงไปหมดเรียบร้อย อยู่ในขวดนี้แล้วครับแล้วเราก็ แกว่งนิดหน่อยครับผม แกว่ง เพื่อให้รวมเซตตัวกันเพื่อให้รวมตัวกันครับ แกว่งแกว่งแกว่ง แกว่งนะครับผม โอเคแกว่งแกว่งหลังจากนั้นนะครับ เราจะนำน้ำเชื้อนะครับผมที่เราผสมเนี่ย ผสมกับน้ำยา Heifer Plus เนี่ยนะครับผมลงไป แช่น้ำ อุ่นที่เราเตรียมไว้นะครับ 37.5 องศาเนี่ยอีก15 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มจับเวลาเลยอ้าวโอเค1 2โอเค เราเริ่มจับเวลาเลยนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเตรียมไว้ นี่นะครับ น้ำยา Heifer Plus นะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ เว็บไซต์หรือว่าเพจพรชัยอินเตอร์เทรดนะครับผมเขาจะมีขนาด 0.25 แล้วก็ 0.5 นะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถ search เข้าไปใน Facebook หรือว่า Google ได้นะครับผม เขามีจำหน่ายนะครับ ผมก็ซื้อมาจากพรชัยอินเตอร์เทรดนั่นแหละครับ เดี๋ยวเรารอนะครับผมประมาณ 13 นาที หลังจากนั้นนะครับเราจะนำไปผสมให้กับแม่วัวเลยนะครับ นี่นะครับนี่คือฉลากของ Heifer Plus เห็นไหมครับเขาเขียนว่า Heifer Plus นะครับผม นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าขวดผมแช่ไว้ใน แก้วน้ำแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังละลายน้ำเชื้ออยู่ นี่นะครับ ผมลองผสมไป3แม่นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับออกมาเป็นตัวเมีย2ตัวนะครับผมเป็นตัวผู้1ตัวก็ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ 70-80% นะครับสำหรับ โอกาสที่เพิ่มที่เราจะสามารถได้ลูกตัวเมียนะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจ ลองนำมาใช้ได้นะครับผมเขาเรียกว่า Heifer Plus นะครับผมน้ำยา แยกเพศนะครับผม โอกาสเป็นตัวเมีย 75% นะครับผม เดี๋ยวเรารอเวลานะครับ13 นาทีนะครับผม13 นาทีเราจะนำไปผสมนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะนี้แล้วเรานะครับผมก็ดึงหลอดนะครับผมออกมาปิ่มๆ ออกมาปิ่มๆขวดนะครับนี่ ดึงมาปิ่มๆขวดอย่างนี้นะครับผม ดึงมาปิ่มขวดอย่างนี้ ตอนแรกตอนที่เราสะบัดลงนะครับเราจะจับอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะจับอย่างนี้ แต่ว่า เวลาเราจะเอาน้ำเชื้อเข้าหลอดนะครับผมเราจะกลับด้านนะครับเราจะทำอย่างนี้ นี่นะครับมือนิ้วก้อยกับนิ้วนางจะล็อกขวดอย่างนี้ แล้วก็ นิ้วกลางจะล็อกหลอดแล้วก็นิ้วโป้นะครับผมจับอย่างนี้ นะครับผมแล้วเราก็สะบัดนะครับ สะบัดสะบัด อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับน้ำเชื้อเริ่มมาแล้วเริ่มเข้าหลอดแล้วนะครับ แล้วเราก็สะบัดนะครับ ไม่ต้องสะบัดแรงนะครับผมเหวี่ยงข้อเหวี่ยงข้อมือเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับ น้ำเชื้อลงหลอดหมดแล้ว นี่นะครับ สะบัดสะบัด นี่นะครับผมน้ำเชื้ออยู่ในหลอดแล้ว หลังจากนั้นนะครับผมเราก็เตรียมน้ำเชื้อนะครับ เราก็ดึงขวดออก นี่เห็นไหมฮะน้ำเชื้อเราอยู่ในหลอดแล้ว หลังจากนั้นนะครับผมเราก็เตรียมน้ำเชื้อ นะครับผมไปผสมได้เลย ทุกครั้งที่ผสมนะครับ อย่าลืมใส่ sanitary sheet นะครับผมเพราะว่าจะช่วยให้ สิ่งแปลกปลอมนะครับผม ไม่เข้าสู่มดลูกของวัวนะครับ นี่คือ sanitary sheet นะครับ เวลาผสมทุกครั้งอย่าลืมใส่นะครับผม เป็นผลดีต่อวัวเราด้วยนะครับผม แล้วเราก็ ตัดหลอดน้ำเชื้ออย่างนี้นะครับ ปึ๊บตัด ให้ทั่วๆนะครับผม ตัด ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็เราก็ใส่ หลอดผสมเทียมนะครับผมนี่ พลาสติกชีตนะครับ ใส่พลาสติกชีตเข้าไป จะเป็นตัวล็อกตรงนี้ ใส่พลาสติกชีตเข้าไปนะครับ หลังจากใส่พลาสติกชีตเสร็จนะครับ สำคัญเลยคือ ซานินะครับผม sanitary sheet คือตัวนี้นะครับ มันจะเหมือนถุงยาง สำหรับสัตว์นะครับ นี่ อันนี้สำคัญมากนะครับผม ก่อนที่เราจะผสมเทียมทุกครั้งนะครับ อย่าลืมใส่นะครับ sanitary sheet นะครับผม นี่ เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำไปผสมนะครับผม ไป เราผสมวัวกัน